วันที่ 7 สิงหาคม พ.ศ. 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัส สมสา รองนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เป็นประธานกิจกรรม อบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต โดยมีนางจารุณี วงษ์ชาลี ประธานโรงเรียนผู้เชี่ยวชาญชีวิต กล่าวรายงานกิจกรรม ประกอบด้วยการอบรมประธานพิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง เปิดกรวยดอกไม้ อ่านคำถวายพระพร ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีพระแม่ไทย และรำถวายพระพรจากนักเรียน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พ.ศ. 2567 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง จากนั้นเป็นการฝึกอบรม สอนทำเข็มกลัดดอกมะลิ รับเกียรติจากนางอ้อยทิพย์ จันทเขต เป็นวิทยากรในครั้งนี้
ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจ
หมดดีคะ ที่เหลือทั้งหมดใช่ไหมคะ ค่ะ เรียนเชิญทุก
ยิ้มไหมครับ ยิ้มไหมครับ ยิ้มไหม
ยิ้มครับ ยิ้มแห้งอะไรครับว่าง
ท่านค่ะ ได้กี่รถ แต่ว่ายังไม่เพียงพอที่เราหมอถึงแจ้งแล้วว่าเคยแจ้งแล้วเราจะไปทั้งหมดกี่วัดคะ
นี้พอดีนะคะ ทีนี้อุปกรณ์
อันนี้ออกกันเนี่ย มากกว่านั้น ของศรีวัฒนา ก็เอาดอกมะลิไม่มีเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยนิดนึง
คอลเซ็นเตอร์โทรไปหาหน่อย
กติกานะคะ ท่านวิทยากรก็ใจดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ตัวสวยมาโรงเรียนแล้วนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เหมือนดอกมะลิที่ท่านกำลังทำ